สวัสดีครับ วันนี้ผมเข้ามาที่ที่ดินนะครับ โครงการ The Cash ที่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ดำเนินการแบ่งที่ดินนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องโฉนดนะครับ แล้วก็วันนี้มาสำรวจที่ดินนี่นะครับ เป็นที่ดินของเรานะ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะวิ่งเข้าไปหมู่บ้านนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะ ด้านนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตึกสูงๆนั่นนะฮะ เป็นเทศบาลห้วยทับทันนะครับ อยู่ใกล้เทศบาลแค่นี้เองนะ นี่นะครับ เข้ามาจากตัวถนนใหญ่เส้น สองสองหก ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะปักหมุดกันนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นนะครับว่าที่ดินมันเป็นยังไง ส่วนดินแปลงที่เราจะสร้างบ้านนะครับ จะอยู่ชิดบ้าน อันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ถ้ามาเห็นนะฮะ นี่นะครับ จะอยู่ชิดแนวรั้วบ้านด้านหลังนี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปแปลงแปลงแรกนะครับ จะจะเป็นแปลงสำหรับท่านที่สนใจทำห้องเช่านะครับ ส่วนส่วนแปลงที่สองนะครับ ถัดไปนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไล่ไปเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้นะฮะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะครับ จะมีถนนด้านหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เราปักเสาไว้สองเสานี้เป็นแนวถนนนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูโครงการนี่นะครับ ระหว่างสองเสานี้นะครับ เป็นถนนนะ ถนนก็จะตรงเข้าไปเลยนะครับ ตามที่ดินนี้นะฮะ ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขยายเขตไฟฟ้าทุกอย่างเข้าไปนะครับ ตามแนวถนนนะ โอเคครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรามาอัปเดตกันอีกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โครงการ The Cash อำเภอห้วยทับทันนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่มีเงินเดือนนะครับทำอาชีพค้าขาย หรือว่าติดหนี้นะครับ ติดแบ็คลิสต์นะครับ กู้ได้นะครับ เข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ